โอ้โห รถหรูคู่บารมีคันนี้ครับ เบนซ์ก็คือเบนซ์จริงๆนะครับ เบนซ์ก็คือเบนซ์ครับ โอ้คันนี้นี่เรียกว่าให้คำจำกัด ความได้ว่าเป็นช้างเผือกเลยนะครับ รถคันนี้ <coughs> บอกเลยไม่ได้อยู่ในพื้นที่กรุงเทพครับ อยู่ต่างจังหวัดอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้แต่ดู location แล้วก็ดูรถดูมันสิครับ โอ้โห นี่มันระดับช้างเผือกเลยนะ คันนี้คือเบนซ์ ทับ8ครับ W115 นะ รถคันนี้ โอ้ รุ่นนี้ไม่มีหูช้างเว้ย แต่โอ้โหทับ8ตัวนี้หล่อจริงๆนะครับ เป็นรถคลาสสิกแล้วครับ ใครมีกำลังหาเก็บได้หาเลยครับ คันนี้ 289,000 บาท จริงๆ ถ้าเป็นรุ่นหูช้างรู้สึกมันจะ ใหม่กว่านี้หรือเก่ากว่านี้ไม่รู้มันราคาไม่สูงนะ แต่ตัวนี้เนี่ยโอ้โหเขาทำมาอย่างดีครับ ลงเครื่อง 1J เอาไว้แล้วดูโหลดจัดทรงแบบคลาสสิกนะล้อขอบขาวนะครับ โหลดมุดซุ้มเลยแต่งสไตล์อเมริกันเลยนะ โอ้โหขับเบนซ์อย่างนี้ไม่ต้องขับเร็วครับ ขับช้าๆเอาไว้อวดครับ เอาไว้อวดนะ เบนซ์อย่างนี้ไม่ ราคาไม่ต้องเวอร์ครับ อันนี้ ถือว่ากำลังดีนะครับ 289,000 บาท หล่อจริงๆ หล่อมากๆด้วยนะครับ ไม่มีอะไรจะสาธยายครับรถอยู่ต่างจังหวัดแต่ไม่รู้ต่างจังหวัดที่ไหน แต่ก็ไม่แน่อาจจะกรุงเทพก็ได้นะครับ เพราะว่าพิกัดมันแจ้งมันไม่แน่นอน สนใจก็ติดต่อไปตามลิงก์ครับรถทะเบียนกรุงเทพด้วยทะเบียนสวยด้วย นะครับ โอ้ มีโอกาสอยากให้ได้ครอบครองจริงเลยคันนี้ ขอให้โชคดีครับ